รู้สึกไงครับมาเข้าค่าย รู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกว่าไงครับมาเข้าค่าย สนุกร้องไห้ไหม
ไม่ได้หรอก
มออะไรครับ
มสองค่ะ
เป็นไงครับเข้าค่ายวันแรก
เหนื่อยค่ะ
อืมเหนื่อยนะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับ นักเรียนชั้นม สองนะครับมาเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีที่ตชดครับ
ครูลงเฟซด้วยนะครู
นี้เราจะไปตามฐานที่ผู้กำกับ นะครับของตชดเขาจัดไว้ให้นะครับ ไปทานไหนนะครับพี่ไปทานไหนนะครับ ไปทาน
อะไรนะ กำแพงอ่ะ
กำแพงเชือก
จ้ะ
กำแพงสูงอ๋อด้านหน้าครับ
ใช่ใช่ ตามไปไม่ไหว
เดี๋ยวจะไปดูนะครับฐานแรกนะครับ น่าจะเป็นฐานที่สามมากกว่าฐานแรกนะครับ ฐานนี้นะครับมีฐานชื่อว่าฐานที่สองครับลุยลวดหนามนะครับก็จะเป็นลวดหนามกับทรายนะครับ มีอุปกรณ์ในการนำพาตัวเองให้รอดลวดหนามได้ก็คือไม้ไผ่นะครับไม้พลอง ขาดแน่ๆ มันทนมาไหมเนี่ย ดูครับนั่นลูกเสือเนี่ยมีตามดำครับที่ต้อง เผชิญกับลวดหนามอันแสนหฤโหดนะครับ แต่คนก็ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันนะครับฐานนี้